สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ เข้ามารับชมพระเครื่องในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเหรียญเบตงนะครับผม หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีพศ สองห้าสามเจ็ดนะครับผม องค์นี้นี่กล่องหรูหรามากนะครับ ขออนุญาตรีวิวกล่องให้ดูก่อนแล้วกันครับ นี่กล่องเขาจะเป็นกำมะหยี่ แบบนี้นะครับแล้วก็ มีการขีบทองนะครับผม ขีบทอง กล่องกำมะหยี่ขีบทองนะครับอย่างดีนะครับเนียบมากนะครับงานเนียบมาก แล้วก็เหรียญนี้สวยใช้ได้นะครับเหรียญสวยปิ้งเลยนะครับผม มาดูนะครับ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ที่ระลึกสร้างพุทธสถานธรรมอุทยาน พิธีนะครับพุทธาภิเษกวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานีนะครับ วันที่สิบสองกุมภาพันธ์ปีสามเจ็ดนะครับ อ่าอันนี้เขาจะลงไว้แค่ว่าปลุกวัดช้างให้ปลุกเสกวัดช้างให้นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับ เหรียญนี้เนี่ยนะครับ เอ่อสร้างตั้งแต่ปีสามหกนะครับที่กล่องเนี่ยเขาจะปีสามเจ็ดนะครับ เหรียญสร้างตั้งแต่ปีพศสองห้าสามหก ปลุกเสกนะครับ ที่นะครับผม เอ่อ วัดพุทธาธิวาสนะครับเบตงยะลานะครับผม วัดพุทธาธิวาสเนี่ยก็เป็น <coughs> ที่นะครับสร้างรูปหล่อหลวงพ่อทวดเบตงรุ่นแรกนะครับ ปีศูนย์ห้าแล้วก็เบตงรุ่นสอง ก็ มีนะครับผม <coughs> ซึ่งผมก็ลงไปหลายองค์นะครับเบตงรุ่นสองที่เป็นรูปหล่อ แล้วนะครับ เอ่อเบตงรุ่นสองเนี่ยเขาก็จะมีเหรียญอาร์มนะครับแล้วก็เหรียญไข่ ด้วยนะครับผม เหรียญอาร์มแล้วก็เหรียญไข่ อันนี้ก็จะเป็นทรงไข่นะครับเมื่อวันซืนหรือว่า สองสาม วันที่แล้วเนี่ย ผมก็ได้ลงเหรียญอาร์มไปหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้ เอ่อได้เข้ามาใหม่นะครับผม เป็นเหรียญ เอ่อทรงรูปไข่เนื้อเงินนะครับผม ที่กล่องอะไรนี่เราก็ดูกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เอ่อแกะให้ชมนะครับเหรียญเนื้อเงินมีเก๊ด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับแต่ว่าเก๊ ก็ระดับไม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเก๊ระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า ถ้าใครมีพระตัวจริงอยู่เนี่ยดูออกเลยนะครับ ใครมีพระตัวจริงอยู่จะดูออกเลยเพราะว่าเหรียญเก๊เนี่ยจะบางฝ่าเยอะนะครับ เหรียญที่เป็นรูปอาร์ม ก็ต้องหนานะครับที่ผมรีวิวมาให้ดู เหรียญรูปไข่ เขาก็หนานะครับรุ่นนี้หนามากนะครับ หนาเท่ากับเหรียญเนื้อเงินธรรมดาสองเหรียญนะครับผมเหรียญหนาจริงนะครับ แล้ว ทำออกมาได้สวยมากนะครับ เหรียญปั๊มเป็นปั๊มบล็อกกระสาบนะครับผม สวยปิ๊งเลยนะครับองค์นี้มีกล่อง จะเจอพระเนี่ยหลายๆองค์ไม่มีกล่องเลยนะครับเพราะว่าเขาสร้างแล้วมีแบบใส่ ถุงพลาสติกธรรมดาด้วยนะครับ ที่กล่องเนี่ยจะเห็นเอ่อมีตัวหนังสือว่าปีสามเจ็ดใช่ไหมครับแต่ว่าที่เหรียญเนี่ยจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ สองห้าสามหกเห็นไหมครับ เพราะว่าปลุกเสกหลายวาระนะครับแต่ว่าวาระที่มาปลุกเสกวาระสุดท้ายเนี่ย ปลุกเสกที่วัดช้างให้นะครับโดยมีท่านอาจารย์นองวัดไทรขาวเป็นเจ้าพิธีนะครับเขาก็จะ ลงไว้ที่กล่องเนี่ยแค่นี้นะครับแต่ว่าประวัติจริงๆแล้วเนี่ยปลุกเสกหลายวาระนะครับผม วัดพุทธาธิวาสก็เป็นวัดหลักอีกหนึ่งวัดนะครับที่เกี่ยวกับหลวงปู่ทวดนะครับผม เหรียญ องค์นี้เนี่ยเป็นเนื้อเงินแท้นะครับผิวขึ้นเหลืองๆแบบนี้เขาเรียกผิวน้ำทองนะครับ ดูนะครับ เส้นเสี้ยนศาสตร์ เส้นเสี้ยนเนี่ยศาสตร์กระจายนะครับ เหรียญสวยมาก เนื่องจากเป็นเหรียญเงินเงานะครับก็จะสะท้อนเยอะแต่ว่าเดี๋ยวพอเทียบกับอย่างอื่นเนี่ย ก็น่าจะพอดูรู้นะครับว่าเหรียญ เงานะครับ เนื้อเงินเขาจะสร้างเป็นหูตันนะครับผมเนื้อเงินไม่มีแบบ เนื้อเงินไม่มีแบบเจาะหูนะครับ เนื้อเงินจะเป็นหูตัน ถ้าไปเจอเนื้อเงินเจาะหูนี่ตีเกได้เลยนะครับ หลวงปู่ทวดสองห้าสามหก เบตงนะครับอันนี้เขาเรียกเบตงรุ่นสองปีสามเจ็ดนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังอันนี้จะเป็น ยันคาถาหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อเงินผิวเดิมสวยมากนะครับ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะนะครับอิติภควานี่คือคาถาบูชาหลวงปู่ทวด แล้วก็มีโค้ดนะ นี่นะครับคมๆเล็กๆนะครับ แบบที่ตอกเบตงด้านหลังนะครับนี่พอดีมีเบตงอยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> ที่ว่าแพงๆเลยก็จะเป็นรูปหล่อเบตงนะครับผมแล้วเขาก็จะมี เหรียญด้วยนะครับ โค้ดเนี่ยตอกด้านหลังเหมือนกัน นี่โค้ดตัวนะนะครับนี่โค้ดตัวนะ เป็นเนื้อเงินที่สภาพดีมากหนึ่งองค์นะครับ เห็นโค้ดเรียบร้อยนะครับ คมๆแบบนี้ดูเหรียญนะครับผิวเดิมสุดๆแล้วก็มีความตึงมากนะครับ เนี่ยเห็นเส้นเสี้ยน สาดไหมครับ สาดออกไปทางข้างเหรียญนะครับเกิดจากการปั๊มนะครับอันนี้เป็นบล็อกกระสาบนะครับผม ตัวยันเป๊ะๆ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 เลยนะครับ อันนี้แท้ดูง่ายนะครับเพราะว่าเหรียญปลอมก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับสำหรับรุ่นนี้ หลวงปู่ทวดนะครับ สองห้าสามหกแต่ที่กล่องปีสามเจ็ดเพราะว่าสร้างตั้งแต่ปีสามหกนะครับปลุกเสกวัดพุทธาธิวาสวัดนู้นวัดนี้นะครับ แล้วก็มาปลุกเสกวัดสุดท้ายที่วัดช้างให้ปีสามเจ็ด เนี่ยฐานพรมคมๆนะครับแล้วก็ดู เนี่ยเหลืองๆเนี่ยเขาเรียกน้ำทองนะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่น้ำทองหรอกนะครับก็คือผิวเนี่ย เนื้อเงินเนี่ยพอโดนอากาศนิดหน่อยเนี่ยเขาก็จะมีการเปลี่ยนนะครับ แต่ว่าองค์นี้เนี่ยเขาเจ้าของเก่าเขาจับดีมากนะครับจับไม่โดนหน้าพระ เนี่ยเส้นเสี้ยนเนี่ย ดูนะครับเห็นไหมรัศมีที่สาดไปนะครับ ดูหน้าตา สังฆติจีวรนะครับ เปียะเปียะนะครับองค์นี้ สวยจัดจัดอีกหนึ่งองค์นะครับ เบตงสองปีสามเจ็ดเนื้อเงินนะครับ เหรียญนี้เนี่ยมีกล่องด้วยเหมาะกับมอบให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่าเอ่อเช่าไว้แขวนเองเก็บสะสมนะครับแบบนี้นี่เขาเรียกว่า ออปชั่นครบนะครับผม เบตงสอง เหรียญเบตงสองเนื้อเงินนะครับเหรียญไข่ สำหรับเหรียญนี้นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผม เหรียญนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผม ตรงนี้แท้แน่นอนนะครับแล้วก็สวยเดิมนะครับผม เหมาะกับมอบเป็นของฝันเลยนะครับ เพราะว่ามีกล่อง พร้อมนะครับผม หรือว่าจะเก็บเองเอาไว้แฝนเองรุ่นนี้ก็พิธีดีนะครับผม จี๊ดนะครับองค์นี้จี๊ดหนึ่งเหรียญ สวยจี๊ดครับ แล้วก็มีพระเครื่องในช่องนะครับ อีกมากมายเลยนะครับ เชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับผมเพื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้แจ้งเตือนนะครับ ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ได้ รับชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ขออนุญาตนะครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ